พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสคือ ด้านคูณด้านใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นยาวด้านละ 10 เซนติเมตร
ปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กที่รอวันถูกยุบรวม กลายเป็นปัญหาสำคัญคู่ขนานกับปัญหาการขาดแคลนครูในพื้นที่ห่างไกล ส่งผลให้เด็กนักเรียนส่วนหนึ่งมีค่านิยมย้ายเข้ามาเรียนต่อในเมือง จนสร้างให้เกิดช่องว่างในการเรียนรู้ และผลสัมฤทธิ์ระหว่างโรงเรียนขนาดใหญ่กับโรงเรียนขนาดกลางและขนาดเล็ก ซึ่งรอวันถูกยุบรวมกับโรงเรียนอื่นๆ จนเป็นที่มาของโครงการวิจัยและพัฒนาเครือข่ายเชิงพื้นที่เพื่อหนุนเสริมการพัฒนาการเรียนรู้ หรือ Local Learning Enrichment Network ซึ่งเรียกชื่อย่อว่า LLEN ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย ที่เล็งเห็นความจำเป็นในการพัฒนาคุณภาพครู ผ่านการสร้างเครือข่ายครู เพื่อแก้ปัญหาภาวะขาดแคลนครูผู้เชี่ยวชาญในแต่ละท้องถิ่น และภาคประชาสังคม เพื่อตอบโจทย์การศึกษาเพื่อท้องถิ่นสร้างความยั่งยืน โดยมีมหาวิทยาลัยเป็นอีกหนึ่งแกนกลางในการสร้างความเข้มแข็งให้กับโรงเรียนในพื้นที่ โรงเรียนวัดเพียง ตำบลโพไร่หวาน จังหวัดเพชรบุรี ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของโรงเรียนขนาดเล็กที่มีนักเรียนไม่ถึง 50 คน ที่กำลังประสบปัญหาโรงเรียนเล็กที่มีโอกาสถูกยุบ ไม่ต่างจากโรงเรียนขนาดเล็กในจังหวัดเพชรบุรีหลาย ๆ แห่ง
เพชรบุรีเนี่ยมีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอยู่2เขต ใน2เขตเนี่ยจะมีโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กคือเด็กนักเรียนต่ำกว่า120คนเนี่ย ค่อนข้างเยอะถึงร้อยละประมาณ50โรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยมีความขาดแคลนในเรื่องของครูขาดแคลนในเรื่องของงบประมาณขาดแคลนในเรื่องของสื่อการเรียนการสอนเนื่องจากว่าเด็กนักเรียนเนี่ยลดน้อยถอยลงพ่อแม่ก็นิยมนำลูกไปเรียนโรงเรียนในเมืองประกอบกับการเติบโตของเด็กเนี่ยนะครับอัตราการเกิดของเด็กเนี่ย ลดลงไปอย่าง น่าเป็นห่วงครับอันนี้เป็นวิกฤตการณ์
จากสภาพปัญหาดังกล่าวข้างต้นจึงเป็นที่มาของการตื่นตัวของชุมชนท้องถิ่น ในการจะช่วยเหลือตนเองในด้านการพัฒนา และแก้ปัญหาการศึกษาให้เด็กนักเรียนในพื้นที่ โดยการใช้ทุนในพื้นที่และภูมิปัญญาภายในท้องถิ่นเป็นจุดเริ่มต้น ซึ่งในส่วนของจังหวัดเพชรบุรีเอง มีเอกลักษณ์ในเรื่องของฝีมือช่าง วิชาภูมิปัญญาแขนงต่างๆ และด้วยความร่วมมือขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชุมชน ผู้ปกครอง วัด และหน่วยงานรัฐในพื้นที่โดยมีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี เป็นแกนนำสำคัญในการสำรวจทุนในพื้นที่ เพื่อที่จะนำมาสู่การออกแบบรูปแบบการเรียนการสอน ที่นอกจากจะช่วยพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กแล้ว ยังช่วยส่งเสริมและถ่ายทอดวิชาช่างเมืองเพชรสู่เด็กรุ่นใหม่อีกด้วย
มหาวิทยาลัย ราชภัฏเพชรบุรีเนี่ยเมื่อได้รับมอบ ทุนมาก็ดำเนินการสำรวจเครือข่ายทุนในพื้นที่ก่อนครับว่าเรามีทุนในพื้นที่ของเพชรบุรีเนี่ยที่จะมาหนุนเสริมการเรียนรู้ของเด็กนักเรียนในโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยได้อย่างไรขั้นตอนที่2เราก็มา สร้างความร่วมไม้ร่วมมือกันครับขั้นตอนที่ 3 ก็มาวางแผนการทำกิจกรรม ขั้นตอนที่ 4 เราลงไปปฏิบัติ เราก็เครือข่ายเหล่านี้มาทำงานกันอย่างจริงจังนะครับมาขับเคลื่อน
ภารกิจหลักของมหาวิทยาลัยเรามีพันธกิจไว้ว่าเราเป็นคลังสมองของท้องถิ่นนะคะพอเริ่มจากจุดนี้ก็เลยหันเข้ามาดูท้องถิ่นมากขึ้น ก็เลยเริ่มจากชวนคุยกับท่านผู้ว่าให้ประชุมในระดับจังหวัดก่อนว่าเราจะชูประเด็นอะไร ก็เลยมาลงที่งานสกุลช่างเมืองเพชร อาจารย์ทองร่วงเนี่ยเป็นช่างที่อาวุโส แล้วก็ท่านก็ผ่านงานระดับประเทศมาเยอะ ท่านก็ระดมช่างทุกคนมาคุยกัน
เป้าหมายก็คือว่าเราสอนให้เขารู้จักก่อน เมื่อเขาไปเที่ยวที่วัดแล้วเขาไปเห็นงานที่วัดเขารู้ว่านี่คืองานปูนปั้น นี่คืองานแกะสลักไม้ นี่คืองานหนังใหญ่ ไม่งั้นแล้วเด็กไม่รู้จักงาน เพราะฉะนั้นเราต้องมีเครื่องมือครบสถานที่ครบ แล้วก็บุคลากรเราต้องฝึกบุคลากรไว้ ที่พอจะสอนเด็กได้
ท่านอาจารย์ศิลาพร ท่านอาจารย์เจอจันทร์ อาจารย์สุมนอมรวิวัฒน์ ท่านก็บอกว่าก็หยิบประเด็นที่เด่นที่สุดในจังหวัดก็คืองานสกุลช่างนี่แหละ แล้วก็พยายามบูรณาการงานสกุลช่างเนี่ยเข้าไปสู่ในโรงเรียนให้ได้ โจทย์ของงานวิจัยก็คือต้องสร้างเครือข่ายทุนในพื้นที่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าเราจะนำใครมาเป็นเครือข่ายหลักๆได้ ตอนเริ่มทำโครงการนั้นจะใช้อบต.ที่อยู่รอบๆมหาวิทยาลัยก่อน เพราะว่าเป็นอบต.ที่เราลงพื้นที่ได้ทุกวันน่ะ นะคะ ก็คือท่านอบต.โพไลหวะ
ผมก็ภูมิใจที่ว่าเด็กๆในตำบลผมให้ความสนใจกันมาก นะเพราะว่าผมให้การสนับสนุนไม่ว่างบประมาณหรือรถรับส่ง จะไปเรียนที่ไหนผมก็ดำเนินการรถรับส่งให้ ก็เท่าที่ผมสัมผัสนะครับเอาเด็กมาเรียนรู้เกี่ยวกับสกุลช่างกับผู้เฒ่าผู้แก่เด็กก็มีความภาคภูมิใจนะครับได้สัมผัส ของจริงผมก็อยากให้ลูกหลาน เด็กๆได้สืบ สานต่อไป
เฟสแรกเลยนะคะ ให้โรงเรียนรวมกลุ่มกัน แล้วก็โรงเรียนไหนขาดครูอะไร เอาครูมาแชร์กัน ว่าแต่ละโรงเนี่ยใครถนัดสอนอะไร แล้วเราก็จัดตารางสอนร่วมกัน แล้วก็ให้อบต.เนี่ยเป็นผู้คอยดูแลรับส่งนักเรียน อย่างเช่น พอเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เราก็จะไปเรียนที่บ่อหวาย ตารางสอนในวันนั้นครูอีก4โรงเรียนก็จะไปอยู่ที่โรงเรียนบ่อหวายเด็กก็จะเรียนรวมกัน โดยที่เราเนี่ยเป็นคนชวนเขาคิด ครูเขาเริ่มตื่นตัวมากขึ้น ว่าจะบูรณาการยังไง วันหยุดเนี่ยเราจะต้องมานั่งเขียนแผนการสอนด้วยกัน มานั่งออกแบบ ต้องเอาหลักสูตรแกนกลางเนี่ยมากางออก ถอดหลักวิชา ของช่าง แล้วก็ไปดูตัวชี้วัดในหลักสูตรแกนกลาง แล้วก็เอามาเทียบโยงกัน เขียนเป็นแผนการสอน
วิชาช่างทั้งหมด 8 ช่างนะคะ มีงานปูนปั้น แทงหยวก ลายรดน้ำ ปั้นหัวสัตว์ ปิดทองประดับกระจก แกะสลักไม้ ต่อกระดาษ และก็จำหลักหนังอะค่ะ ที่เราทำงานกันเนี่ยเราจะถอดเป็น 4 หลักวิชา ในวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ แล้วก็ภาษาอังกฤษอะค่ะ เช่น วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ การทำลายรดน้ำเนี่ย เวลาที่เด็กได้รับการเรียนรู้เด็กเกิดความสงสัยอะค่ะ ว่าทำไมต้องใช้กาวกระถิน ซึ่งครูช่างตอบไม่ได้ เพราะครูช่างไม่เคยทดลอง เด็กก็เลยเกิดการทดลอง ลองไปเอายางสะเดา ยางมะขวิดและยางมะขามเทศ ซึ่งมีตามบ้านนักเรียนมาทดลองใช้ ผลปรากฏว่าทำได้จริงๆอะค่ะ เป็นการค้นพบของนักเรียน เพราะฉะนั้นเด็กก็เกิดความเข้าใจโดยที่ว่าเด็กเรียนรู้ด้วยตัวเองอะค่ะ อย่างลายรดน้ำนี่เราก็สอนเป็นคณิตศาสตร์ได้ เช่น อัตราส่วนในการทำน้ำยาโหระดา หรือวิชาภาษาไทย คำศัพท์ต่างๆในการทำลายรดน้ำ วิชาภาษาอังกฤษก็อุปกรณ์แต่ละอย่างเป็นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นก็สามารถบูรณาการได้ทั้ง 4 หลักวิชาค่ะ
ในการทำโครงงานเรื่องนี้หนูก็บอกว่าเราได้เรียนรู้บางทีครูเขาก็ถามว่ายางเนี่ยรู้จักยางอะไรบ้างหนูก็ตอบว่ารู้จักยางที่ใช้ในการทำน้ำยาหอระดานบ้าง ก็คือกาวกระถินดินหอระดานน้ำส้มปล่อยอะไรเงี้ยค่ะ บางทีงานสกุลช่างบนวิทยาศาสตร์ค่ะ เราเหมือนเป็นครูคนหนึ่งไปบอกน้องๆที่เขายังไม่รู้หรือเพื่อนๆของเราที่ยังไม่รู้ค่ะ สมมุติครูให้เขียนอะไรพวกนี้ค่ะ สะกดคำอะไรพวกนี้ถ้าเขาถามขึ้นมาว่าอันนี้เขียนไงอันนี้ยังไงหรือว่าคือว่าตอบได้การจะหาปริมาณค่าตวงอะไรพวกนี้ค่ะในการผสมน้ำยาหอระดานเราก็รู้ในวิชาเลขว่าอันนี้พูดว่าอะไรอันนี้อ่านว่าไงอะไรเงี้ยค่ะ คือเรารู้ล่วงหน้าไปก่อนเพื่อนก็คือในการทดลองเนี่ยค่ะ
นอกจากเด็กนักเรียนจะได้เรียนรู้ความรู้วิชาช่างภูมิปัญญาเมืองเพชรและสาระวิชาสามัญที่แทรกอยู่แล้ว ในส่วนของครูผู้สอนเองการจัดการเรียนการสอนลักษณะนี้ถือเป็นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ระหว่างครูในแต่ละโรงเรียนเครือข่ายอีกด้วย ที่สำคัญการเกิดเครือข่ายครูช่วยแก้ปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กที่บางครั้งขาดทั้งในแง่ของบุคลากรและองค์ความรู้ในบางวิชา
เราจับมือกันทำงานนะคะ โดยเรามีแม่ข่ายก็คือโครงการLLEN เนี่ยเป็นทุนให้เราครูเครือข่ายก็มาร่วมกันทำงาน โดยการประชุมปรึกษาหารือกันว่า สิ่งนี้มันควรจะไปใช้ในโรงเรียนอย่างไร เพราะว่าโรงเรียนขนาดเล็กจะมีปัญหาทั้งในด้านครูในด้านงบประมาณ เพราะฉะนั้นโรงเรียนขนาดใหญ่นี่ก็สามารถจะช่วยแก้ปัญหาได้ค่ะ การวัดผลประเมินผลเนี่ยก็วัดผลก่อนเรียนที่เด็กได้เรียนรู้ แล้วก็หลังเรียน แล้วที่วัดจริงๆก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากชิ้นงาน วัดได้ว่าเด็กเนี่ยมีความตั้งใจขนาดไหนว่า แล้วเด็กก็จะชื่นชมในผลงาน ลองให้เด็กได้วิพากษ์ผลงานสิ่งที่เขาเกิดขึ้นที่เขาทำขึ้นเนี่ยนั่นนะคะเป็นสิ่งที่เห็นผลเลยว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันจะได้ผลอย่างไร
อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญซึ่งนับเป็นผลพลอยได้หลังจากได้มีการจัดระบบการเรียนการสอนโดยวิชาช่างมาเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรคือ การนำไปสู่การสร้างนวัตกรรมทางการศึกษาการเรียนรู้ใหม่ๆ ทั้งในส่วนของครูช่างเอง และครูชำนาญการเช่น ครูช่างถือว่าการได้มาสอนเด็กนักเรียน ด้วยความช่างคิดช่างสงสัยของเด็กทำให้เด็กเกิดการตั้งคำถามในสิ่งที่เรียนและนำไปทดลองเอง จนเกิดการค้นพบองค์ความรู้ใหม่ๆในส่วนของครูชำนาญการเองก็ได้นำความรู้ที่ได้จากครูช่าง ถอดออกมานำเสนอในรูปแบบของตำราเรียน
ผมมาเรียนรู้กับเด็กด้วยมันต้องใช้กาวถิ่นกาวอื่นไม่ได้แต่กาวมะขามเทศกาวแต่เดากาวกราฟิกได้ไหม เด็กเขาเข้ากลับไปทดสอบทดลอง อาจารย์ทำได้ค่ะ กลายเป็นว่ามันเอื้อกันระหว่างที่เราสอนไปกับย้อนกลับมาเนี่ยมันมาช่วยเราได้ด้วย
คุณครูช่างเนี่ยบางคนเนี่ยอายุมากแล้วก็การเดินทางก็ลำบาก แล้วก็ค่าวัสดุในการฝึกสอนเนี่ยมีราคาแพง เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยคิดนวัตกรรมขึ้นมา โดยการที่ใช้ทำเป็นชุดการเรียนรู้ขึ้นมา เพื่อจะให้นักเรียนใช้ทดแทนในการแก้ปัญหาในหนึ่งราคาวัสดุมีราคาแพง หรือคุณครูช่างไม่มีเวลาค่ะ
นับว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งของการปฏิรูปการศึกษาโดยใช้ทุนและภูมิปัญญาในท้องถิ่นเป็นตัวตั้ง ใช้การมีส่วนร่วมของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเป็นตัวขับเคลื่อน โดยเฉพาะการสร้างเครือข่ายและแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ระหว่างครูแต่ละโรงเรียน สิ่งเหล่านี้นอกจากจะมีส่วนช่วยการแก้ปัญหาการเรียนการสอนในโรงเรียนขนาดเล็กแล้ว ยังถือเป็นมิติใหม่ของการพัฒนาและจัดหลักสูตรการเรียนการสอน ที่ให้ทั้งวิชาการเรียนสายสามัญและวิชาช่างภูมิปัญญาซึ่งนับวันจะค่อยๆสูญหายไปจากสังคม ได้เข้าถึงเด็กรุ่นใหม่และพัฒนาควบคู่กันต่อไป
สำหรับเพชรบุรี ผลลัพธ์ที่เห็นชัดเจนคือการบริหารจัดการเครือข่ายของโรงเรียนขนาดเล็ก นอกเหนือจากการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่สามารถบูรณาการวิชาสกุลช่างมาสู่สาระการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดี